นู่นนะคะ เป็นอ่างใหญ่มากค่ะทุกคน จะเห็นนะคะว่าธรรมชาติ ธรรมชาติยังสวยงามค่ะ รอบๆก็จะมีต้นไม้บ้างนะคะ นู่นนะคะ ก็แถวนี้ช่วงเย็นๆคนจะเยอะค่ะ คือก็จะมีผู้ที่มาปั่นจักรยานออกกำลังกายรอบๆอ่าง ใกล้บ้านอลินดานะคะพอดีก็เป็นทางผ่านนะคะไปกิน ข้าวกันมานะคะข้าวเที่ยงกันมา พาชมวิวค่ะ นู่นนะคะ มากขึ้นนะคะแล้วก็เก็บน้ำมาก ใกล้บ้านอลินดานะคะพอดีก็เป็นทางผ่านนะคะไปกิน ข้าวกันมานะคะข้าวเที่ยงกันมา พาชมวิวค่ะ มากขึ้นนะคะแล้วก็เก็บน้ำมาก ว่าธรรมชาติ ธรรมชาติยังสวยงามค่ะ รอบๆก็จะมีต้นไม้บ้างนะคะจะบังจะบัง อ่างเก็บน้ำนิดนึงนะคะ ต้นไม้ต้นไม้ก็คือธรรมชาติสวยงามค่ะ ตรงนู้นนะคะ เห็นดินแดงๆนะคะมีรถด้วยนะคะ คือเขาขุดลอก ลอก ขุดลอกอ่างเอ่อ ขุดลอกเห็นดินแดงๆนะคะมีรถด้วยนะคะ คือเขาขุดลอก ลอก ขุดลอกอ่างเอ่อ ขุดลอกบ๊ายบายค่ะ แต่ก็ยังสวยงามค่ะชมคลิปจนจบค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ต่อจากนี้ก็จะเป็น ก็แถวนี้ช่วงเเย็นคนจะเยอะค่ะ คือก็จะมีผู้ที่มาปั่นจักรยานออกกำลังกายรอบๆอ่างค่ะที่เห็นดินแดงๆนะคะ มีรถด้วยนะคะ คือเขาขุดลอก ลอก ขุดลอกสระอะเอ่อ ขุดลอกอ่ะ ที่เป็น ชมคลิปจนจบค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ต่อจากนี้ก็จะเป็น บ๊ายบายค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติยังสวยงามค่ะ รอบๆก็จะมีต้นไม้บ้างนะคะจะบังจะบัง อ่างเก็บน้ำนิดนึงนะคะ ต้นไม้ต้นไม้ก็คือธรรมชาติสวยงามค่ะ อ่างเก็บน้ำนะคะเอาดินขึ้นไปกองไว้ เพื่อ ให้อ่างมีความกว้าง ใกล้บ้านอลินดานะคะพอดีก็เป็นทางผ่านนะคะไปกิน ข้าวกันมานะคะข้าวเที่ยงกันมาค่ะ พาชมวิวค่ะเป็นอ่างใหญ่มากค่ะทุกคน จะเห็นว่าธรรมชาติ ธรรมชาติยังสวยงามค่ะ รอบๆก็จะมีต้นไม้บ้างนะคะจะมาอ่างเก็บน้ำนะคะเอาดินขึ้นไปกองไว้ เพื่อ ให้อ่างมีความกว้างน้ำนี้นะคะ ผู้คนที่แบบว่าอยู่แถวนี้นะเก็บน้ำนี้นะคะ ผู้คนที่แบบว่าอยู่แถวนี้นะคะธรรมชาติ ธรรมชาติยังสวยงามค่ะ รอบๆก็จะมีต้นไม้บ้างนะคะ แดงๆกองแดงๆเหมือนภูเขาตรงนี้นะคะไม่ใช่ภูเขานะคะ คือเป็นการขุดลอกสระค่ะ ตรงนู้นนะคะ ก็พาชมธรรมชาติสวยงามรอบๆอ่างค่ะ เก็บน้ำนี้นะคะ ผู้คนที่แบบว่าอยู่แถวนี้นะ ใกล้บ้านอลินดานะคะพอดีก็เป็นทางผ่านนะคะไปกิน ข้าวกันมานะคะข้าวเที่ยงกันมาค่ะ พาชมวิวค่ะชมคลิปจนจบค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ต่อจากนี้ แต่ก็ยังสวยงามค่ะกำลัง อ่างเก็บน้ำนิดนึงนะคะ ต้นไม้ต้นไม้ก็คือธรรมชาติสวยงามค่ะ ชมคลิปจนจบค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ก็เป็นอ่างใหญ่มากค่ะทุกคน จะเห็นนะคะว่าธรรมชาติ ธรรมชาติยังสวยงามค่ะ รอบๆก็จะมีต้นไม้บ้างนะคะ ตรงนู้นนะคะ กำลัง อ่างเก็บน้ำนิดนึงนะคะ ต้นไม้ต้นไม้ก็คือธรรมชาติสวยงามค่ะ ค่ะน้ำก็ลดลงเยอะเลยนะคะหน้าร้อน น้ำก็จะแห้งนิดนึงนะคะ แต่ก็บ๊ายบายค่ะ แต่ก็ยังสวยงามค่ะ ที่เห็น ที่เป็น แดงๆกองแดงๆเป็นภูเขาตรงนั้นนะคะไม่ใช่ภูเขานะคะ คือเป็นการขุดลอกสระค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณ ที่รับฟังมากขึ้นนะคะแล้วก็เก็บน้ำได้มาก ก็เป็นอ่างใหญ่มากค่ะทุกคน จะเห็นนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็พาชม แถวอ่างเก็บน้ำค่ะกำลัง อ่างเก็บน้ำนิดนึงนะคะ ต้นไม้ต้นไม้ก็คือธรรมชาติสวยงามค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติยังสวยงามค่ะ รอบๆก็จะมีต้นไม้บ้างนะคะ ชมคลิปจนจบค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ แต่ก็ยัง สวยงามค่ะอ่างเก็บน้ำนะคะเขาดินขึ้นไปกองไว้ เพื่อ ให้อ่างนี้ความความเป็นอ่างใหญ่มากค่ะทุกคน จะเห็นนะคะ นี่ เป็น ชมคลิปจนจบค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ค่ะจากนี้ก็จะเป็น